กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่อง OK FINZ นะคะ
สวัสดีครับ อ่าวันนี้เราพบกันอีกเช่นเคยครับโอเคฟิน วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จากที่เคยไปดู คอกวัวดูวัวนะครับ วันนี้เราจะพามาดูแกะแพะนะครับ แล้วก็กระบือหรือควายนะครับ วันนี้มาที่ฟาร์ม ตรงนี้นะครับ จะมีเลี้ยงทั้งควาย เลี้ยงทั้งแพะทั้งแกะครับเชิญมาดูทางนี้นะครับ ตอนนี้เรามาดูบรรยากาศแกะกำลังกินหญ้า เดี๋ยวสักครู่เราจะได้สัมภาษณ์ เจ้าของฟาร์มนะครับ นี่บรรยากาศหน้าแล้ง กลางทุ่งนา ภาคอีสาน แต่ว่ามีการเลี้ยงแกะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์อีกที ตอนนี้ดูดูบรรยากาศกินหญ้าตอนเย็น ชิวๆของแกะน้อยก่อน สภาพบรรยากาศทั่วไปก็แห้งแล้งครับ เป็นฤดูแล้งแต่ว่าก็ พอมีหญ้านะครับ ให้เล็มนะครับ เป็นหญ้าธรรมชาติ เพราะว่าพวกแพะพวกแกะเนี่ยกินไม่ค่อยเลือกนะครับ เป็นสัตว์ที่หากินเก่งนะครับ สามารถเอาตัวรอด อยู่ในทุกสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศ นี่ก็กินหญ้าธรรมชาติครับ ปกติเราก็จะเห็นบรรยากาศทุ่งหญ้าสีเขียวนะครับ มีแกะเดินเล็มหญ้า แต่ตอนนี้ ภาคอีสานของเราอยู่ในช่วงฤดูแล้งครับ แต่ก็ยังมีพอมีให้เล็มนะครับ เล็มไปเล็มมา อิ่มเองนะครับ อิ่มด้านนู้นมาแล้วครับ แพะครับ ฟาร์มนี้มีทั้งแกะทั้งแพะนะครับ
น่ารัก
น่ารักดีครับ แล้วก็มีควายนะครับ มีควาย นี่จะเข้าคอกแล้ว ตอนเย็นหลังจาก แทะเล็มหญ้าเสร็จก็จะมากินน้ำนะครับ แล้วก็จะลงแช่น้ำนะครับ ก็จะมีน้ำให้นอนแช่เล่นนะครับ เพราะควายเนี่ยชอบนอน นอนปลัก เป็นควายตัวเมียกับกับลูก ลูกตัวเมียหนึ่งตัว ตัวผู้หนึ่งตัว ดูบรรยากาศครับควายกำลังจะลงแช่น้ำ ตอนนี้เข้าคอกแล้วนะครับ ทั้งแกะและแพะนะครับ แพะพันธุ์
พันธุ์ซาแนน
ลูกผสมซาแนนกับ
แองโก
แองโกนะครับ แพะนมกับแพะเนื้อ ผสมกัน บัดนี้เลี้ยงนี่การตลาดเป็นยังไงครับ การตลาดนี่เอาไปขายจังไดแบบใด
การตลาดก็ มีคนมารับซื้อครับ
โอ้มีคนมารับซื้อเนาะครับเนาะ
แล้วก็ ครับส่งเวียดนาม
อ๋อตอนนี้ตลาดคือดีเนาะ
ตลาดดีครับผม
ตลาดแพะตลาดแกะนี่ แพะกับแกะเนี่ยอันไหนดีกว่ากันตลาดครับ
อ่า ถ้าก็สูสีนะครับ
อ่าสูสีกัน
แต่เดี๋ยวนี้เขากำลังนิยมแกะครับ เพราะว่าเป็นการต้องเป็นความต้องการของต่างประเทศนำนะครับผม
โอ้แกะนี่ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันเนาะเป็นขายเป็นแกะขุนนะครับเนาะ
ครับ ขายเป็นแกะขุน
แกะขุนแพะขุนแพะเนื้อเนาะ
ครับผม
อืม
อ่า ตอนนี้มีโรงผลิตที่สติ๊กกำลังมาสร้าง
อ๋อ
ยี่สิบล้านครับผม
คือแปรรูป
ครับผมแต่รูป
เป็นเป็นเนื้อเลยเนาะ
ครับผม
แปรรูปเป็นเนื้อจำหน่ายเลย
ครับก็บ่ต้อง ครับ
แสดงว่าอาชีพเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะนี่ยัง มีช่องทางเนาะ
ครับมีช่องทาง
ที่จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร
สร้างรายได้ ครับผม
นะครับ
ครับ
มามันเลี้ยงยากไหมครับนี่แพะแกะเนี่ย
เลี้ยงไม่ยากครับปล่อยทุ่ง
เลี้ยงปล่อยตามทุ่งนาเลยให้เล็มกิน
เลี้ยงปล่อยตามทุ่งนากินกินฟางกินกฐิน กินใบไม้ได้ทุกชนิดครับ
กินใบไม้ทุกชนิด
ยูคาลิปตัสก็ยังได้ครับผม
กินฟางกินหญ้าเล็มหญ้าเนาะ
ครับผม
ยอดหญ้าใบไม้
แกะนี่จะแกะนี่จะกินหญ้าเป็นแทะเล็มมากกว่า แต่แพะนี่จะกินอ่า สูงกินใบไม้
อ๋อครับ
ครับผม
แกะจะชอบแทะเล็มหญ้ามากกว่าเนาะครับเนาะแพะก็ชอบกินใบไม้
ครับ ครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าชนิดหนึ่ง
ครับ บัดนี้เขาได้เสริมอาหารอย่างบ่ครับนี่
ก็อาหารก็มีอาหารข้นนิดหน่อยครับ
อ๋อเสริมอาหารข้นเป็นอาหารแพะโดยเฉพาะหรืออาหารงัว
เป็นอาหารหมู
อ๋ออ๋อเสริมอาหารอาหารหมูโปรตีนสูงบ่
ช่วงไอ้ช่วง ครับผม
หมูหมูน้อยบ่
หมู
หมูหมูรุ่น
หมูรุ่น
อ่าเสริมอาหารหมูรุ่นเป็นบางครั้งเนาะ
บางครั้งนะครับ ครับ
วันนี้ก็มีแร่ธาตุ
ครับผมมีแร่ธาตุ
อ๋อตัวนั้นเป็นลูกแฝดตินะ
อ่า ลูกแฝดครับตัวสีดำกับสีน้ำตาล
อ๋อ
ผู้เมียครับ
มันเป็นหมันไหมผู้เมียนี่
อ่า
บ่คืองัวด้วยเนาะ
บ่คืองัว
เออถ้างัวนี่ ตัวผู้ตัวแม่ลูกออกมาแฝดนี่ส่วนใหญ่จะเป็นหมันเนาะ
อ๋อ
แต่แต่แพะแพะนี่ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นอ่า
ไม่ไม่เป็น แต่ว่า อ่า แพะจะออกลูก จะได้ลูกขยายพันธุ์ได้เยอะกว่าเพราะเขาจะออกลูกแฝดแต่แกะนี่
ครับ ส่วนใหญ่แล้วแพะก็จะออกลูกแฝด
ครับ แกะนี่จะออกเดี่ยว
แกะแกะแกะส่วนน้อยที่จะแฝดเนาะส่วนใหญ่ก็ออกเป็นเดี่ยว
ๆ ครับผม ครับผม
ๆก็น่าสนใจนะครับอาชีพ เป็นอาชีพ เสริมจากการทำไร่ทำนา เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะตอนนี้ก็เยอะนะครับ โดยเฉพาะแพะนี่เยอะนะแถวบ้านเรานะครับแต่แกะนี่เพิ่งเห็น อ่านี่ครับก็จะชอบชอบอยู่ที่สูงเนาะเวลาเราทำที่อยู่ให้ก็ต้องยก
ครับผม
ยกพื้นสูงนะครับ
ไอ้กำลังเอาไม้ลง เดี๋ยวจะขยายขึ้นคอกอยู่ครับ
ครับอ่ากำลังจะขยาย จะขยายปริมาณซื้อมาเพิ่มไหมครับ หรือยังไงหรือจะ
ซื้อจะซื้อมาเพิ่มครับจะไปเอาบอ
อ่า อืมอ๋อเอาบอเนาะพันเนื้อเนาะบอเนาะ
พันเนื้อครับผมจะเอาพันเนื้อมาลง
บอเนื้อของแท้เลยนะครับ มาลง วันนี้ตัวซ้ำใดขายได้ครับนี่
ก็ขายได้ทุกขนาดแต่ว่าไอ้นี่เป็นพอพันธุ์แม่พันธุ์เลยยังมันขายครับ
อ่าขายได้ทุกขนาดเนาะ อ่าลูกขนาดนะครับที่นอนอยู่สองตัวลูกแฝดนะครับเดี๋ยวนี่
แต่ว่า
ขนาดรุ่นนี้ก็ ขายได้ ลูกแฝดนี่กี่เดือนแล้วครับ
ลูกแฝดนี่จะสามเดือน
ประมาณสามเดือน ถ้าขายได้ประมาณเท่าไหร่ตัวเล็กๆ
ตัวเล็กตัวนี้มัน มีไว้ที่หนึ่งพันแปดร้อยบาท
หนึ่งพันแปดร้อยคือเอาไปขุนเนาะถ้าเป็นแพะตัวผู้นี่ก็คือเขามารับไปขุนต่อ นะครับ ขุนอ้วนได้ที่ประมาณอายุ จักเดือนครับประมาณขุนขุนเป็นแพะเนื้อได้นี่
คุณเป็นแผ่น
แปดเดือนได้ปะ
บ่ถึงหรอก
อายุประมาณแปดเดือนเป็นเนื้อได้หรือต่ำกว่านี้
ต่ำกว่านี้
หกเดือน อืม ขุนเป็นแพะเนื้อก็ขายนะครับเขามารับซื้อประมาณโลละร้อยยี่สิบบ่
ร้อยยี่สิบ
อ่าร้อยยี่สิบนะครับมารับซื้อถึงถึงที่ถึงฟาร์มถึงคอกเลย ถ้าท่านขุนถ้าขุนได้ที่แล้ว นะครับ เขาก็จะมาชั่งโล อ่าโลละร้อยยี่สิบบาทนะครับแกก็ราคาประมาณเดียวกันนะครับ
ตลาดเริ่มดี
ตลาดเป็นที่ต้องการ ส่งออกไปทางเวียดนาม นะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นคอกควายนะครับ หลังจากลงแช่น้ำเสร็จก็ ขึ้นไปพักผ่อนที่คอก กินฟางตอนเย็น ควายนี่ อ้วนเร็วครับพอให้มีน้ำได้นอนได้แช่ครับ กินฟางบ้างกินหญ้าบ้างมีร่มไม้ให้นอน มีน้ำให้ได้มานอนเล่นแช่เล่นอย่างเงี้ยครับอ้วนนะครับมีตัวอ้วนเลย
มีน้ำในบ่อ
ครับน้ำก็จะมีในบ่อตลอด สูบไส้ใช่ป่ะครับสูบไส้บ่
สูบใส่ไอ ไอตัวนะครับ
เจาะน้ำบาดาลเนาะ
ครับผมน้ำบาดาลเนี่ย
มีการเจาะน้ำบาดาลเอามาไว้ใส่ รองไว้ให้ให้ควายกินแล้วก็สูบใส่บ่อให้มีน้ำได้นอน ได้แช่ ตลอดทั้งปี นะครับ ควายนี่เลี้ยงไม่ยากนะครับเนาะ
เลี้ยงไม่ยาก
เลี้ยงไม่ยากเลยไม่ต้องเสริมอาหารไม่ต้องอะไรเลยอ้วนนะครับ
เสื้อมาท่าน
หญ้าก็กินเก่ง
ครับ
นะครับ ขายบ่ครับนี่ควายนี่
<laughs> ยังไม่ขาย
อ๋อตอนนี้ยังไม่ขายเป็นควายเพศเมีย
ครับ
ทั้งสามตัวเลยตัวนี้
ครับผมทั้งสาม
อ๋อเป็นควายตัวเมียนะครับมีแม่ท้องยังครับแม่มัน
ท้องแล้วครับ
แม่ท้องแล้วแล้วสองตัวนี่ล่ะเป็น
ท้องตัวควายสาว
ควายสาว ตัวนี้ลักษณะดีนะครับควายสาว สวยงาม ตัวที่มีลักษณะดีจริงๆเขาขายเป็นตัวละแสนสองแสนสามแสนฟาร์ม ตามฟาร์มใหญ่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาชมฟาร์มแพะแกะ ฟาร์มควายนะครับ ซึ่งก็กำลังจะขยับขยายนะครับ ก็เป็นความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ตอนนี้ก็สัตว์เศรษฐกิจนะครับนอกจากวัวควายแล้วก็มีแพะแกะนะครับเป็นสัตว์เศรษฐกิจ ตัวใหม่ๆนะครับ ที่พี่น้องแถวภาคอีสานเราจะได้ เลี้ยงได้ครับทุกวันนี้มีตลาดแน่นอน ตอนนี้ก็มีกลุ่มนะครับของอำเภอก็มีกลุ่มผู้เลี้ยงแพะแกะนะครับ มี ผู้มารับซื้อนะครับถึงที่ถึงคอกเมื่อได้ขนาดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ชื่อฟาร์มว่าขอบคุณฟาร์มนะครับขอบคุณฟาร์ม ของลูกชายชื่อลูกชายขอบคุณฟาร์มนะครับก็ สามารถเป็นที่เรียนรู้นะครับให้พี่น้องเกษตรกร ใครสนใจก็มานะครับมาดู นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณฟาร์มนะครับ ที่ได้ให้โอกาสเรามาถ่ายทำนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ